สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Pyn อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาที่ไหนให้ทาย เรามาบ่อตกปลานะคะ แถวมอหัวเฉียว เส้นบางนาตราดเนี้ยค่ะ ใกล้ๆ ใกล้ๆบ้าน มาบ่อตกปลา บึงจระเข้ใหญ่นะคะ เขามีคาเฟ่ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลย เขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ด้านหน้ามีที่จอดรถเป็นหน้าร้าน โซนนี้ก็จะเป็นโซนห้องแอร์นะคะ ส่วนเดินมาถัดมาก็จะเป็นบ่อตกปลานะคะ ให้เดินผ่านคาเฟ่เข้าไป จะเป็นบ่อตกปลา หน้าตาร้านเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ มีน้องด้วย เมนูที่ร้านก็ไม่แพงนะคะ
ส่วน อันนี้ก็จะเป็นเมนูที่ร้านที่มีทั้งของคาวของหวานของทานเล่นนะคะแล้วก็เครื่องดื่มให้เลือกแบบหลากหลายเมนูมากๆเลยแต่ละอย่างนะคะทุกคนก็คือราคาไม่ได้แพงด้วยนะคะฝั่งขวาที่เห็นนี่ค่ะก็จะเป็นห้อง
ราคาปกติมาตรฐานทั่วไป
วี ไอ พี นะคะ เขาจะคิดชั่วโมงละห้าสิบบาท มีแอร์ มีโซฟาให้นั่งแบบสบายนะคะ แล้วด้านหน้าก็คือสามารถนั่งตกปลาได้ตามสบายเลยนะคะ แล้วบรรยากาศค่อนข้างดีเลยลมโชยตลอดนะคะ
น้องมองพอออกจากคาเฟ่นะคะ เราก็เดินออกมาถึงบ่อเลย มีห้องน้ำหญิงชายนะคะ สะอาดสะอ้าน นี่นะคะ สามารถได้นั่งได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะคะ เขาก็จะมีเก้าอี้ให้ มีพัดลมให้นะคะ ก็ได้สั่งเมนูกะเพราปลาหมึกไข่ดาวนะคะ กับนักเก็ตทอดมากินนะคะ วิวดีดีนะคะ เราไม่ตกเราก็นั่งรอแบบสบายใจ อะไรคะ
ขนมปังกะหล่ำ
ขนมปังกะหล่ำแล้วใส่อะไรเพิ่มไหม
แล้วก็ใส่กลิ่นหอมนิดหน่อย
คือ
ก็เฮลซ์บลูบอย
ทำไมมือสั่นนะ
เบ็ดมันจะตำมือเลย
นี่นะคะ ก็ต้องปั้นเป็นลูกๆ
หลบครับจะล้างมือครับ
ปั้นเป็นลูกกลมๆนะคะ ใส่ตะกร้ออยู่ข้างใน ไปจ้า โชว์การเหวี่ยงไปที แต่มาดูกันนะคะ เขาจะเหวี่ยงไปถึงกลางบ่อหรือไปขอบบ่อหรือจะอยู่ขอบตรงนี้ <laughs> ปลา จ๋อม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าจะได้ปลาอะไร มานะครับ
ไปเรียกเพื่อนมาช่วยดึงโอ้โห
มาแล้ว อันนี้ตัวเล็ก
สื่อสารไว้ตึงๆได้ครับ
ปลาบึกเหมือนกัน นี่นะคะ นั่ง นั่งตกกันอยู่ตรงนี้ ตรงมาด้านซ้ายมือเขาก็จะมีร้านค้า ขายของนะคะ ขายน้ำอัดลม เครื่องดื่ม ขนมปัง มีเหยื่อ อันนี้เป็นขนมปัง นี่นะคะ
อ๋อตรงนี้
บ่อปิดห้าทุ่มนะคะ แต่ว่าถ้าเรามาแบบเย็นๆมืดๆใช่ไหม ก็ควรเตรียม กยหรือยากันยุงอะไรก็ได้นะคะ มากันด้วย เพราะว่ายุงชุมมากที่นี่ นี่คือบรรยากาศนะคะ ที่บ่อตกปลานี้เขาก็จะคิดค่าคัน คันละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เดี๋ยวพวก ประเภทของปลาที่นำออกได้นะคะ หรือว่า ราคาปลาแต่ละประเภท กี่บาทต่อกี่กิโลนะคะ เดี๋ยวมันจะขึ้นไว้ให้นะคะ เจ้าเก่ามาอีกแล้วนะคะ คือน้องเนตรนารีคลิปที่แล้ว <laughs> วันนี้เขาก็มาเยอะปลาอีกแล้วนะคะ ที่ บ่อตกปลาบึงจระเข้ใหญ่
อ๋อหมุนดิ
นี่ ทรงดี รอบนี้เขาเก็บทรงเป็นพิเศษนะคะ
ระวังเข้าระวังเข้าระวังเข้า ดึงดึงอย่างนี้ดิเวลาปลากินอ่ะมันเข้าในนี้ดึงออก เข้าแล้วเข้า เข้ามา ไม่ไม่ต้องถอยเลยตามเย็นมันก็ดู นึกออกปะมันอยู่ที่คันมันไม่ได้อยู่ที่ตัวมึง เองช้อนอ่ะ
ปลาอะไร
มันถอนมันก็ลากมันไปเลยฝั่งแค่นั้นเอง
ปลาบึกอีกแล้วนะครับ
เข้าแล้ว
อุ้ย โอ้ยน้ำกระเด็น
โอ้ยดีกูเลย
อืม นี่นะคะเราก็มา
พี่บอกไก่ไว้แล้ว
ดูปลาที่เราตกได้นะคะที่กระชัง ได้หย่อนกระชังไว้นะคะ
เนี่ย
ขี้เกียจ
เนี่ยเอาปลาดุกหรือเอาปลาอะไร
เอาปลาดุกแล้วก็ปลานิล
ระวังมันตับ
นี่นะคะเราได้ปลาดุก ตัวเบอเริ่มเลย
แต่หาได้
แต่เดี๋ยวเราต้องไปชั่งออกนะคะว่าจะกี่โล
ลองลื่นพี่ ลองมันเลื้อยลงน้ำ
วางกันแล้ว
เดี๋ยวยกกัน
จับอยู่ มันจะใช้อะเดี๋ยวตอนมันเลื้อยอะ แม่ง
โอ้โห
ยังแม่งยังบาดนั่นอยู่เลยเอาไปนู่นเลย
จริง
เอาไปทางนี้
อันนี้เป็นปลาบึกนะคะ
เดี๋ยวเอาถุงใหม่ให้พี่โอ้ใส่ถุงเดียวกันเลยเหรอ พี่อยากกินปลานิลไหม
ไหนพอชั่งแล้ว
หกจุดห้า
หกจุดสาม
จุดสอง
คิดราคาเท่าไหร่คะ
ฮะสอง สองพันแถมฟรีสี่โล
เบ็ดสองพันแถมไหมน่ะ
แถม เอาได้เลย
นี่นะคะ
นี่ไงปลาแรด
เป็น
เอาจริงพี่มันมีหนูของปลาได้เลย
ปลาบึกนะคะแล้วก็ปลาดุก
ตัวใหญ่มาก
ตัวพอกันเลย ได้มาในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทกลับบ้าน ไปทำกับข้าวนะคะ
ยูทูบเบอร์เนี่ย
นี่นะคะ <laughs> คือโฉมหน้า นักสู้ ส่วนมากจะได้ปลาบึก แต่ว่ามันเกินเจ็ดโลก็ไม่ไม่สามารถเอาออกจากบ่อได้นะคะ คนนู้นเขาก็ยังไม่ล้มเลิกความพยายามนะคะ เขายังตีเล่นอยู่
ไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปที่เหมียวมารีวิวบึงจระเข้ใหญ่เป็นบ่อตกปลาที่ใกล้ๆกับมอหัวเฉียวนะคะ ใครที่อยู่สมุทรปราการบางนาหรือว่าเป็นแบบบางวัวใกล้ๆละแวกนี้ก็ ไปตกกันได้นะคะ คือเราคนรอใช่ไหม เราก็ไม่น่าเบื่ออย่างแฟนชอบตกปลาอะไรเงี้ยเขาก็ได้ตกปลาเขาแล้วเราก็รอสบายด้วยมีทั้ง เครื่องดื่มขนมเค้กของกินเล่นอะไรแบบคือเขามีครบมากแล้วคือมีห้องแอร์ด้วยนะที่สำคัญ แล้วเขาก็มีห้องน้ำที่แบบสะอาดมากๆแล้วทุกอย่างก็คือมีที่ฉีดฉีดแบบอัตโนมัติ ที่ฉีดล้างอะไรเงี้ยแบบสบายมากๆก็อยากแนะนำนะคะสำหรับใครที่ ชอบตกปลาแล้วก็เออแบบไม่อยากลำบากที่นี่ก็คือที่หนึ่งที่ตอบโจทย์นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเหมียวให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าเราจะไปรีวิวอะไร ไปเที่ยวที่ไหนหรือจะไปตกปลาที่ไหน ยังไงฝากพี่ๆน้องๆที่ติดตามช่องเหมียวติดตามกันต่อต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย